สวัสดีกอไก่ ถึงแม้ว่าช่วงนี้การระบาดของโควิด -19 จะทำให้วงการนางงามต้องติดขัด เพราะหลายงานต้องถูกเลื่อนออกไป มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ยังจัดอยู่ แต่ถึงแบบนั้น เรื่องดราม่าก็มีให้พูดถึงอยู่เรื่อยๆ พวกเรากอไก่ เลยจะพาคุณไปย้อนดูเรื่องดราม่าที่เกิดในช่วงต้นปี 2021 นี้ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วบ้าง แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม อย่าลืมกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับเรื่องแรกที่จะเล่า เป็นเรื่องของลูซี่ไมโนะนางงามจากปาปัวนิวกินี เธอเกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมปี 1995 ลูซี่ถือเป็นผู้หญิงที่มากความสามารถ เธอเริ่มมีชื่อเสียงจากการเป็นนักฟุตบอล โดยเล่นให้กับทีมฟุตบอลหญิงของประเทศ หลังจากนั้นก็ได้เข้าวงการนางงาม และเป็นตัวแทน ไปประกวดที่งาน Miss Pacific Island 2019 ในครั้งนั้น การประกวดก็ถูกจัดขึ้นที่ปาปัวนิวกินี ประเทศบ้านเกิดของเธอเอง ซึ่งเธอก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โดยผู้ที่ได้ตำแหน่ง Miss Pacific Island คือนางงามจากประเทศซามัว ลูซี่ได้ดำรงตำแหน่ง Miss ปาปัวนิวกินีจนถึงปี 2020 แต่เพราะการระบาดของโควิด -19 ทำให้การประกวดต้องถูกเลื่อนออกไป ทางองค์กรได้แจ้งให้ลูซี่ยังคงอยู่ในตำแหน่งไปก่อน ซึ่งทุกอย่างก็ดูไม่มีอะไร จนกระทั่งวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา กองประกวดมิสปาปัวนิวกินี ได้ออกมาประกาศยุติตำแหน่งของลูซี่อย่างกระทันหัน โดยในคำประกาศนั้นไม่ได้มีเหตุผลที่ชัดเจน แต่แฟนนางงามหลายคน ก็เชื่อว่าสาเหตุเกิดจากไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ลูซี่ได้โพสต์คลิปลง TikTok ในคลิปนั้นเป็นคลิปของเธอเต้นประมาณ 2 นาที หลังจากคลิปถูกลงได้ไม่นาน ก็กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว หลายคนได้เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงไม่เห็นด้วย ว่าเธอเป็นถึงนางงามที่เป็นตัวแทนประเทศ แต่กลับมาเต้นในลักษณะที่ไม่เหมาะสม และได้ร้องไปถึงกองประกวด ให้ปลดเธอออก เนื่องจากเธอไม่สามารถทำหน้าที่นางงามที่ดีได้ ลูซี่ถูกหัวเราะเยาะและด่าทอมากมาย จนต้องลบคลิปในที่สุด แต่คงสายเกินไป เพราะหลังจากนั้นไม่นาน ทางกองก็ได้ปลดเธอออกจริงๆ หลังจากที่เธอถูกปลดแล้ว บางคนก็รู้สึกเห็นด้วย และมองว่าเธอทำอะไรไม่คิดเอง แต่บางคนก็มองว่าทางกองทำเกินไป เธอมีสิทธิ์ที่จะเต้นอย่างไรก็ได้ และมองว่ากลับกัน ถ้าเป็นผู้ชายมาเต้นแบบนี้ คนส่วนใหญ่คงมองเป็นเรื่องตลก อย่างไรก็ตาม ทางกองก็ดูไม่มีท่าทีจะเปลี่ยนคำตัดสินนี้ ต้องใช้เวลาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง กว่าลูซี่จะออกมาเขียนลงอินสตาแกรมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเริ่มจากการบอกว่าเธอไม่ได้ถูกปลด เพราะตำแหน่งมิสปาปัวนิวกินีของเธอสิ้นสุดตั้งแต่ปี 2020 แล้ว นอกจากนี้ เธอยังหวังว่าสังคมจะมีความเข้าใจ และเคารพคนอื่นมากขึ้น เพราะคำพูดและคำล้อเลียนต่างๆที่เธอต้องเผชิญในช่วงที่ผ่านมา ทำให้เห็นว่าประเทศของเธอยังต้องพัฒนาอีกมาก และสุดท้าย เธอก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาหาเธอ เรื่องต่อมาที่อยากจะเล่า คือเรื่องของพุชพิก้าดิซิวา นางงามจากประเทศศรีลังกา เธอเกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมปี 1989 ที่โปโลนารุวะ ในปี 2011 พุชพิก้าก็ได้เป็นตัวแทนจากศรีลังกา ไปประกวดในงาน Miss World ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ นอกจากนี้ เธอยังเคยไปประกวดที่ประเทศจีน ในงาน Miss Tourism Queen International อีกด้วย เพราะแบบนี้เธอจึงมีชื่อเสียงในวงการนางงาม และได้ออกรายการทีวีมากมาย ระหว่างนั้นเอง พุชพิก้าก็ได้รู้จักกับนักธุรกิจคนหนึ่ง ทั้งสองได้ตัดสินใจแต่งงานกัน อย่างไรก็ตาม ในปี 2017 ทั้งคู่ได้แยกกันอยู่ โดยไม่ได้ให้เหตุผลอะไร ซึ่งสามีของพุชพิก้าได้บอกว่าพวกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว สำหรับทางพุชพิก้าเอง เธอก็ยังคงอยู่ในสายงานนางงามต่อไป และก็ได้เข้าประกวดในงานมิสซิสศรีลังกา 2021 ซึ่งเป็นการประกวดสำหรับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเท่านั้น โดยรอบ final ถูกจัดขึ้นในวันที่ 4 เมษายน ผู้ชนะการประกวดนี้จะได้ไปประกวดที่งาน Mrs. World ต่อไป ซึ่งงาน Mrs. World เป็นการประกวดที่มีมาตั้งแต่ปี 1984 จนถึงปัจจุบัน ประเทศที่ได้รับตำแหน่ง Mrs. World มากที่สุด ก็คือสหรัฐอเมริกา โดยมีผู้ได้รับตำแหน่งมากถึง 7 คนด้วยกัน ส่วนประเทศไทยเอง ก็มีนางงามที่ได้รับมงกุฎ Mrs. World เพียงแค่คนเดียว คือคุณภาวดีหรือมะปาง ซึ่งเธอได้รับมงกุฎในปี 2003 ที่ประเทศอเมริกา พุชพีก้าที่มีประสบการณ์การประกวดนางงามอยู่บ่อยครั้ง ก็สามารถทำคะแนนได้อย่างราบรื่น และเป็นที่ประทับใจของกรรมการทำให้ไม่น่าแปลกที่เธอจะสำเร็จได้รับตำแหน่งมิสซิสศรีลังกาไปครอง ผู้ที่มามอบมงกุฎให้เธอในคืนนั้น ก็คือมิสซิสศรีลังกาปีก่อนหน้า แคโรลีน จูลี่ จูลี่หลังได้รับตำแหน่งมิสซิสศรีลังกา 2019 แล้ว เธอก็ได้เป็นตัวแทนประเทศ ไปประกวดในงานมิสซิสเวิลด์และเธอก็คว้ามงกุฎมาได้ กลายเป็นมิสซิสเวิลด์คนที่ 2 ของศรีลังกา หลังจากจูลี่มอบมงกุฎให้แก่พุชพิก้า ทุกอย่างก็ดูจะจบลง แต่ในขณะที่พุชพิก้ายืนโบกมือแสดงรอยยิ้มให้แก่ผู้ชม ทันใดนั้นเอง จูลี่ก็คว้าไมค์มาพูดขัดจังหวะ บอกว่าเธอมีข้อเรียกร้อง เนื่องจากมิสซิสเวิลด์มีกฎว่าผู้เข้าประกวดต้องแต่งงาน และยังไม่ได้หย่า ดังนั้นเธอขอออกมาประกาศว่า ผู้ชนะจริงๆ จะเป็นของรองอันดับหนึ่ง ทันทีที่เธอพูดจบ จูลี่ก็เดินเข้าไปหาพุชพิก้า พร้อมกับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือไปดึงมงกุฎออกมา ท่ามกลางความตกใจของทุกคน แต่คนที่สับสนมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นพุชพิก้า และในขณะที่จูลี่กำลังถอดมงกุฎนั้นเอง ก็ยังมีนางแบบอีกคน เดินเข้ามาช่วยถอดมงกุฎด้วย หลังจากที่มงกุฎถูกถอดออกแล้ว พุชพิก้าที่เต็มไปด้วยความอับอายและความเสียใจ ก็หันหลังเดินกลับไปพร้อมกับน้ำตา ส่วนจูลี่ก็เอามงกุฎไปมอบให้แก่รองอันดับหนึ่ง พร้อมกับแสดงความยินดี เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าใหญ่ พุชพิก้าได้ออกมาแจ้งในภายหลัง ว่าเธอโดนดึงมงกุฎจนเกิดแผลที่บริเวณศีรษะ จนต้องเข้าโรงพยาบาล หลายคนสงสัยว่าสิ่งที่จูลี่ทำลงไปถูกต้องหรือไม่ จนสุดท้าย ทางกองประกวดต้องออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับยืนยันว่าตำแหน่งมิสซิสศรีลังกา และเงินรางวัลยังเป็นของพุชพิก้าตามเดิม ในส่วนของพุชพิก้า เธอได้ออกมาโพสต์ใน Facebook บอกว่าแม้เธอจะไม่ได้อยู่กับสามีแล้ว แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอกับสามียังไม่ได้หย่ากัน และเนื่องจากจูลี่ได้ทำร้ายร่างกายเธอ เธอจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจ และบอกว่าจะยินดีถอนคดีก็ต่อเมื่อได้รับคำขอโทษ ในฝั่งของจูลี่ เธอได้ถูกสังคมตั้งคำถามอย่างหนัก และยังถูกทางมิสซิสเวิลด์สืบสวนอีกด้วย จนเธอต้องปล่อยคลิปแถลง ว่าที่เธอทำไปก็แค่ต้องการความยุติธรรม ไม่ได้มีเบื้องหลังอะไร อย่างไรก็ตาม จนถึงตอนนี้ จูลี่ก็ยังไม่ได้ขอโทษพุชปิก้า ทำให้เธอก็ยังถูกดำเนินคดีอยู่ แม้ว่าหลายคนจะสงสารและให้กำลังใจพุชปิก้า แต่ก็มีข่าวออกมาว่าพุชปิก้ากับสามีมีแผนที่จะหย่ากันภายในปีนี้ ซึ่งการหย่ากันอาจเกิดก่อนการประกวดมิสซิสเวิลด์ทำให้พุชปิก้าก็อาจจะเป็นตัวแทนไม่ได้จริงๆ ถึงแบบนั้นหลายคนก็มองว่าการกระทำของจูลี่ไม่ถูกต้อง และทางกองควรจะมีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า เรื่องจะจบลงอย่างไร และในปีนี้จะมีเรื่องดราม่าในวงการนางงามอะไรเกิดขึ้นอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ